ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่ที่พื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ ตอนนี้ผมบุญมาดีลเลอร์แม่สายนะครับ มาเช็คสัญญาณ Feels สัญญาณแรงชัดเจนครับ
เจ้าแม่โนเจียงใหม่นะเจ้า วันนี้มาเช็คสัญญาณ Feels ด้านล่างนั้นจะเป็นพระธาตุดอยสุเทพ สัญญาณชัดแรงดีเจ้า
สวัสดีทุกคนนะครับ ดีลเลอร์สงขลาครับครูทวีศักดิ์นะครับ วันนี้มาเช็คสัญญาณที่โรงเรียนอุลูมุดดีนมูลนิธิครับตำบลเกาะแต้วนะครับ สัญญาณค่าย Feels แรงชัดดีมากๆเลยนะครับ ใครที่สนใจมาเป็นดีลเลอร์ซิมปันสุขกันนะครับ ขอบคุณครับ
ดีลเลอร์โครงการซิมปันสุขจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ตอนนี้อยู่ดอยสุเทพค่ะ เช็คสัญญาณชัดเลยค่ะ
สวัสดีครับผมมีศักดิ์บริสุทธิ์ครับ dealer จากโครงการซิมปันสุขจังหวัดระนองครับ วันนี้ผมมาทดสอบสัญญาณอยู่ที่บริเวณ เส้นทางอำเภอละอุ่นนะครับ เป็นหุบเขานะครับ บริเวณนี้นะครับ คลื่นสัญญาณของหลาย ๆ ค่ายนะครับอับสัญญาณนะครับ แต่คลื่นสัญญาณของ Feels นะครับ ชัดเจนใสกิ้งครับ ท่านที่อยากจะมีสัญญาณมือถือของท่านชัดเจนแบบนี้นะครับ ท่านต้องอาหันมาใช้คลื่นสัญญาณของ Feels นะครับ จากโครงการซิมปันสุขครับ ชัวร์ครับ
ดิฉันดีลเลอร์สงกรานต์ซิมปันสุขจากจังหวัดหนองบัวลำพูอำเภอนากลาง วันนี้มาเช็คสัญญาณที่ท้องทุ่งนา แจ๋วยอดเยี่ยมค่ะ
สวัสดีครับ ผมชานรงค์หินพรหมครับ เป็น dealer ซิมปันสุขจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้มาเช็คคลื่นสัญญาณ Feels ชัด แรง เยี่ยมเลยครับ
สวัสดีครับ ผมพอทัชพันธ์ธรรมทวีสิริโชติดีลเลอร์ซิมปันสุขอำเภอวารินจังหวัดอุบลราชธานี วันนี้ออกมาติดตาม เปิดดีลเลอร์ซิมปันสุขใหม่ป้ายแดงของอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษ ตรวจหาคลื่น Feels ที่อำเภอยางชุมน้อยบ้านผักขะ ตำบลลิ้นฟ้าอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษคลื่น Feels แรงชัดเต็มสี่ขีดที่นี่ครับอำเภอยางชุมน้อยครับ สวัสดีครับ
ดีค่ะ รัฐวิภาวันค่ะ เป็นดีลเลอร์นนทบุรี วันนี้บ่ายแก่ๆ อากาศครึ้มๆ นะคะท่าทางจะฝนตกหนัก บอกได้เลยนะคะว่าสัญญาณ Feels ชัดเจนสุดยอดค่ะ เยี่ยม
สวัสดีครับ ผมดิลเลอร์ นนทบุรีอยู่กลางใจเมือง ถึงฝนจะตกฟ้าจะร้องสัญญาณ Feels ชัดเจนครับ สุดยอด ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พี่หนิงนะคะ สาวิตรีจันสิงห์นะคะ เป็น dealer นะคะ โครงการซิมปันสุขนะคะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ตลาดสดบ้านสวายนะคะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ ตอนนี้นะคะนี่เลยนะคะ ภาพบรรยากาศนะคะ ทุกคนขานะคะ บอกได้เลยนะคะว่าสัญญาณ Feels ของเรานะคะ แรงชัดแจ๋วสุดยอดค่ะ
สวัสดีครับ ผมสุรชัยเกิดคำนะครับ เป็น dealer โครงการซิมปันสุขอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ผมมาเช็คสัญญาณ Feels นะครับ ตรงนี้เป็นจุดชมปลาโลมานะครับ ของชาวจังหวัดสมุทรสาคร ตรงนี้สัญญาณ Feels แรงชัดดีเยี่ยมครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าจื่อขวัญเป็น dealer จังหวัดเจียงฮายเจ้า ขณะนี้ข้าเจ้าอยู่บ้านป่าแฝก ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมืองเจียงฮายเจ้า สัญญาณ Feels ตอนนี้ชัดเจนเจ้า
สวัสดีครับ ผมชูชาติ dealer จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้มาเช็คสัญญาณที่ โบสถ์หลวงพ่อโสธรนะครับ คลื่นสัญญาณ Feels ขึ้น สี่จี ชัด แรงครับผม สวัสดีครับผมชูชาติ dealer จากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับวันนี้ผมมาเช็คสัญญาณ Feels นะครับที่โรงพยาบาลพุทธโสธรอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราคลื่นสัญญาณ สี่จี ชัดแจ๋วครับผม